ความท้าทายเรื่องนี้อยู่ที่การปราบสแกมเมอร์
อืม
นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องรบนะครับทำอย่างไรก็ได้ในตรงเลยคือปราบสแกมเมอร์เสียดินแดนไหมไม่เสียเสียเปรียบให้กัมพูชาไหมไม่เสีย
อืม
ดังนั้นแล้วความท้าทายของนายกเดอะแพทริออตพรรคภูมิใจไทย ถ้าจะไปต่อในชัยชนะเลือกตั้งเป็นพรรคอันดับหนึ่ง นะครับนอกจากนโยบายสแกนคนละครึ่งวันนี้ซึ่งประชาชนใจฟูกันทั่วประเทศประสบความสำเร็จร้านค้ารายเล็กรายน้อยเตรียมเศรษฐกิจหมุนแล้ว
อือฮึ
ในเปในรายงานผลนิด้าโพลสองอันนี้ชี้ให้เห็นเลยว่าเรื่องสแกมเมอร์ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการสแกมเมอร์ที่ The Patriot ตั้งขึ้นเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่า ก็ต้องทำผลงานให้เห็นโดยเร็ว
อืม
แน่นอนครับตอนเริ่มต้นว่ากระทรวงยุติธรรมไปจับเว็บพนัน นะครับที่คุณชัยชนกชิดชอบเอามาปูดว่าสินบนสี่สิบล้าน ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าเฮ้ย คุณชัยชนกเนี่ยขอโทษนะทำปืนลั่นใส่ตัวเองหรือเปล่า แต่กระทรวงยุติธรรมก็แถลงแล้วว่าไอ้ที่มาของสินบนสี่สิบล้านที่คุณชัยชนกรัฐมนตรี ดี อี เอส ไปพูดที่สภามันมีจริง
อืม
มันมาจากเว็บพวกนี้มูลค่าเป็นหมื่นล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จะต่อยอดจากเรื่องนี้ไปเป็นการปราบสแกมเมอร์ ซึ่งวันนี้เนี่ยกัมพูชาเนี่ยโดนทั้งเกาหลีใต้บี้
อืม
โดนทั้งสหรัฐอเมริกาเหยียบนะครับประเทศไทยเนี่ยกำลังรอพิสูจน์ฝีมือของนายกเดอะแพทริออต
อเมริกา อืม
ว่าจะปราบสแกมเมอร์จริงไหม เพราะเราก็ต้องปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสแกมเมอร์เนี่ยมันระบาดมานาน นะครับรัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะครับตอนที่ปราบสแกมเมอร์ให้กับจีนที่แม่สอดเนี่ย นะครับนายกอนุทินเนี่ยก็เสียเครดิตไปพอสมควรเพราะตอนนั้นก็มีประเด็นเรื่องตัดไฟช้าตัดไฟเร็ว
อืม
เพราะนั้นตอนนี้ในเมื่อท่านมาลงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วแล้วคณะกรรมการสแกมเมอร์แห่งชาติที่จะปราบสแกมเมอร์เนี่ยก็เกิดขึ้นแล้ว
อืม
เราก็ต้องติดตามดู
อืม
ว่า ผลงานจะออกวันไหน ผมได้แต่บอกว่า เรื่องคณะกรรมการสแกมเมอร์แห่งชาตินี่แหละมันจะตอบโจทย์ของคนที่ตอบคำถามเหล่านี้
อืม
ซึ่งต้องการผลงานจากรัฐบาลเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
คือผมเรียนเลยนะครับผลงานด้าน ด้านเศรษฐกิจโดนใจประชาชนแล้ว พรรคเพื่อไทยพรรคคู่แข่งก็อ่อนแอลงด้วยเหตุปัจจัยที่ผมเล่าให้ฟัง
อือฮึ
สีน้ำเงินวันนี้นะครับต้องบอกว่า ใครๆก็อยากเข้า นะครับผลงานมีผลงานด้านการเมืองแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่เบี้ยวพวกสีส้มก็เดินหน้าไป
อืม
นะครับแต่สิ่งที่คนไทยอยากเห็นเป็นเนื้อเป็นหนังมากๆก็คือเรื่องสแกมเมอร์
สแกมเมอร์